สวัสดีค่ะนักเรียน ใบงานที่หนึ่งนะคะ ไล่น้ำหนักแสงเงาเจ็ดระดับ นักเรียนก็คงจะได้รับใบงานกันไปแล้ว ก่อนอื่นนะคะมาดูเราต้องเขียนตัวเลขก่อน อันนี้มาเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ดนะคะ อันนี้คือการไล่น้ำหนักแสงเงาเจ็ดระดับ ขั้นตอนก็คือนักเรียนเตรียมดินสอ สอง บี อ่านี่คือดินสอ สอง บี นะคะ ให้นักเรียนเลือกสีที่มีความเข้มก็คือสีอะไรคะ สีดำ สีน้ำเงิน สีเขียวเข้ม สีน้ำตาล สีแดง สีม่วง นะคะ บางคนอาจจะชอบสีฟ้าก็ได้ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากการระบายช่องที่เจ็ดนะคะ การระบายช่องที่เจ็ดคือการใช้สีหรือดินสอที่เราเตรียมไว้เนี่ย ระบายกดให้เข้มที่สุดนะคะ กดให้เข้มที่สุดให้เต็มช่องไปเลย ค่อยๆระบายไปนะคะ อันนี้คือระดับเจ็ดนะคะ เข้มที่สุดกดให้เข้ม อ่า ทำแค่ที่หนึ่งก่อน ต่อไปเรามาดูระดับหกนะคะ ระดับหกเป็นไงคะ ระบายเข้มแต่ไม่กด ระบายให้เข้มนะคะ เข้มเหมือนกันให้ทั่วเลย การฝึกไล่น้ำหนักเนี่ยจะเป็นเป็นการฝึกให้เรากำหนดค่าของสีได้นะคะ เวลาเราไประบายเข้มอ่อน เราก็จะรู้ว่าเฮ้ยเราจะระบายแบบนี้น้ำหนักมือประมาณนี้นะคะ ฝึกให้ชำนาญ เห็นไหมคะ ความแตกต่างกันระหว่างระดับหกกับเจ็ด ต่อไประดับห้านะคะ ห้าก็จะอ่อนลงมาอีก เราก็จะไม่กดนะคะ ก็จะให้มันอ่อนกว่าระดับหก แต่บางคนอาจจะเผลอ เฮ้ย เนี่ย คล้ายๆกับมองแล้วมันไม่ต่างกันใช่ไหมคะ เราก็มาดูว่าเมื่อเราระบายห้าให้ทั่วแล้วเนี่ย เรามาดูว่าระดับหกกับห้ามันต่างกันไหม หรือถ้ามันเท่ากัน มีวิธียังไงคะ ถ้ามันเท่ากัน ให้ทาย อ่า ถ้ามันเท่ากันแบบนี้ วิธีแก้ก็คือ ให้ระบายเพิ่มระดับหกอีกนิดนึงนะคะ แต่ไม่ต้องกด เห็นไหมคะ ก็จะได้ความแตกต่างระหว่าง ห้า กับหกแหละ ทีนี้มาระดับสี่ ระดับสี่เราต้องอย่าเผลอนะคะ ค่อยๆ ผ่อนน้ำหนักมือลงไป อ่อนๆนะคะ ทำน้ำหนักมือให้อ่อนกว่าระดับห้า นี่ เห็นไหมคะ ค่อยๆเกลี่ยนะคะ เกลี่ยเบาๆให้ทั่ว นี่ไง ระดับสี่ก็จะอ่อนลงมาแล้ว ต่อไปมาดูสาม ระดับสามก็เหมือนกันนะคะ ผ่อนน้ำหนักมือลงไปอีกเรื่อยๆ อ่า เห็นไหมคะ มันก็จะอ่อนลงมาอีก และระดับสอง ที่ครูบอกว่าระดับสองจะต้องอ่อนมากๆนะคะ อ่อนมากๆนักเรียนก็ใช้การเกลี่ยเบาๆ แทบจะแบบไม่ต้องระบายมากเลยนะคะ นี่ไงล่ะ เสร็จแล้ว เรามาดูนะคะ ถ้าสี่ยังไม่กับสามยังใกล้กันไปนิดนึง เราก็มาดูอีกรอบหนึ่ง เรามาเพิ่มระดับสี่อีกหน่อยหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้การไล่น้ำหนัก เจ็ดระดับ ตามที่ครูสอนนี้นะคะ ครูจะทำเป็นตัวอย่างแค่หนึ่งแถว นอกนั้นนะคะ ให้นักเรียนลองฝึกดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปในใบงานที่สองนะคะ บ๊ายบายค่ะ